สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตอาจารย์ณัชวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง 9 เส้นที่ใครมีบนมือ ชีวิตจะร่ำรวยได้ด้วยตนเองนะครับ เส้นทั้งหมด 9 รูปแบบที่ผมหยิบยกมาจากตำราของท่านอาจารย์หงจันทร์ศิลป์นะครับ จะบอกถึง ความสามารถความมุมานะ ความมุ่งมั่นตั้งใจความพยายามนะครับผลักดันตัวเองให้ร่ำรวย เส้นทั้ง 9 รูปแบบนี้มีเส้นอะไรบ้างเราไปติดตามรับชมกันครับ แบบที่ 1 ก็คือเส้นสมอง เส้นสมองเนี่ยเกิดเส้นวาสนาเป็นอารมณ์ตัดเส้นสมองหลายๆเส้นนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยที่พุ่งขึ้นไปใครมีเส้นลักษณะนี้ ขึ้นหลายๆเส้นเนี่ย เขาเรียกเส้นวาสนาเป็นอารมณ์ ถ้าไปตกที่เนินอารมณ์ก็คือ เส้นสีเหลืองบริเวณพื้นที่สีเหลืองเนี่ย ประมาณกึ่งกลางของ เนินอารมณ์เนี่ยลักษณะนี้จะบอกว่า เจ้าของมือนะครับเป็นคนที่ ทำกิจการงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะครับ มีหลายธุรกิจนะครับ บริเวณนี้ยิ่งเส้นพุ่งขึ้นไปมากเป็นคนที่มีความ มานะพยายามสูงนะครับ มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมีความมุมานะพยายาม นะครับกิจการงานธุรกิจจะประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ร่ำรวยนะครับเราลองไปดูมือเรามีเส้น วาสนาเป็นอารมณ์ แบบนี้หรือเปล่านะครับพุ่งขึ้นไปหลายๆเส้น ต่อไปครับเส้นที่2คือหัวใจเส้นหัวใจ คนลักษณะหัวใจจะมีเส้น ร่ำรวยจากเส้นหัวใจนะครับเส้นหัวใจเนี่ย ของใครปลายเนี่ยไปตกช่องหมดเปลือง นะครับ แปลได้ว่าเจ้าของมือเป็นคนที่ขยันนะครับโค้ดคำคือขยันใครมีเส้นหัวใจพุ่งไปเนี้ย จะเป็นคนที่ขยันมีความมานะอดทนอยู่เสมอนะครับไม่เคยย่อท้อไม่เลือกงาน หนักเอาเบาสู้นะครับ เป็นคนที่มีความมานะพยายามไม่สิ้นสุดนะครับหาเงินหาทองได้เก่งนะครับ แต่คนที่หาเงินเก่งเนี่ย เส้นหัวใจไปตกช่องหมดเปลืองเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินเก่งเลยครับเพราะว่า คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในการหาเงินนะครับหาเงินมาแบบง่ายๆใช้ง่ายๆนะครับเป็นคนที่ กล้าเสี่ยงนะครับ ชื่นชอบในการหาเงินหาทองนะครับชอบการลงทุน ชอบการทำธุรกิจนะครับลักษณะนี้ ต่อไป แบบที่3คือ มีเส้น วาสนาพุ่งไปหาเนินร้อนรนก็คือ บริเวณพื้นที่สีเหลืองเนี่ยเส้นวาสนาเส้นสีแดงไปอยู่เนินร้อนรนบอกเรื่องทรัพย์สินนะครับ เส้นที่2ก็คือเส้นสีเขียวเนี่ยเขาเรียกเส้นอิทธิพล ขึ้นจากเส้นวาสนาเส้นสีแดงเนี่ยครับไปตกเนินสำคัญบริเวณนี้เขาเรียกเส้นอิทธิพลบอกถึงการมีอำนาจในการบังคับบัญชาผู้คนนะครับ แล้วก็เส้นสีฟ้าเนี่ย ไปตกเนินเรื่องคู่เส้นสีฟ้าแยกจากเส้นวาสนาเหมือนกันนะครับเขาเรียกเส้นการค้าใครมี3เส้นลักษณะนี้เด่นชัดนะครับคมชัด แสดงว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมหาศาลนะครับมีอิทธิพลในการบังคับบัญชาผู้คนให้ทำตามแล้วก็มีกิจการการค้าที่ใหญ่โตเจ้าของกิจการที่ใหญ่โตนะครับมีลูกน้องมากมายมีทรัพย์สมบัติมหาศาลร่ำรวยในขั้นมหาเศรษฐีนะครับ3เส้นเนี้ยต้องมีน้ำหนักเส้นที่คมชัดเท่ากันถ้าเส้นหนึ่งเส้นใดบางกว่าเนี่ยก็แสดงว่าเราก็จะ ขาดในเรื่องนั้นไปนะครับ ต่อไปครับรูปแบบที่4เส้นวาสนาโค้งหลบที่ราบลำบากนะครับเส้นวาสนาขึ้นจากเส้นชีวิต โค้งหลบที่ราบลำบากแปลว่า แล้วก็ปลายต้องไปชนเส้นหัวใจตรงนี้นะครับ แปลว่าเจ้าของมือเนี่ย เมื่ออายุน้อยก็ไม่ได้ร่ำรวยนะครับชีวิต ตั้งแต่เด็กมาก็ไม่ได้ร่ำรวยแต่เป็นคนที่มีความมานะพยายามนะครับ ต่อมาก็คือสร้างตัวมาถึงจุดนี้ก็จะสร้างตัวได้สำเร็จนะครับ สร้างกิจการ ที่เป็น passive income ก็คือ ไม่ต้องเหนื่อยนะครับวาสนาหนีที่ราบลำบากก็คือไม่ต้องเหนื่อย นะครับเก็บเงินเก็บ การเงินได้มาแบบง่ายๆมีความร่ำรวยเป็นหลัก10ล้าน100ล้านนะครับ ร่ำรวยโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยนะครับมีธุรกิจที่เป็น passive นะครับมีชีวิตที่ไม่ต้องลำบาก อาจารย์โหรชาญศิลป์บันทึกไว้เส้นลักษณะนี้คือเส้นวาสนาเศรษฐีนะครับ ต่อไปครับรูปแบบที่5แบบนี้มีวาสนาเส้นสำคัญเกิดจากเส้นชีวิตนะฮะพุ่งขึ้นมาจากเส้นชีวิตไปตกบริเวณนี้คือเนินสำคัญนะครับลักษณะนี้บอกว่าเจ้าของมือเนี่ย จะทำมาหากินด้วยตนเองด้วยลำแข้งของตนเองนะครับ แล้วยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องคอยเลี้ยงดู คนในครอบครัวผู้อื่นนะครับเป็นเสาหลักของครอบครัว เจ้าของมือเนี่ย จะเริ่มสร้างตัวได้เมื่อ ชีวิตดำเนินมาถึงจุดที่ขึ้นของเส้นสำคัญจุดนี้นะครับ เป็นชีวิตที่ ร่ำรวยมั่นคงขึ้นมาได้นะครับลักษณะนี้ ร่ำรวยด้วยลำแข้งนะครับแล้วก็ต้องคอยเลี้ยงดูดูแลผู้อื่นนะครับใครมีเส้นลักษณะนี้ ต่อไปครับ รูปแบบที่6ก็คือพูดถึงเรื่องเส้นคุ้มกันเส้นคุ้มกันคือเส้นสีแดงเนี่ยครับ ขนานกับเส้นชีวิตเลยเหมือนมองเหมือนเป็นมีเส้นชีวิต2เส้นนะครับ เขาเรียกเจ้าของมือมีพลังมหาอุดนะครับใครมีเส้นลักษณะป้องกันอาวุธได้ ทุกชนิดเลยนะครับทำอันตรายไม่ได้นะครับ จะเสียชีวิตเองเนื่องจากหมดอายุขัยหรือเสียชีวิตด้วยตัวเองนะครับ ด้วยเรื่องหลักทรัพย์เนี่ยคนที่มาลักษณะนี้เขาเรียกเนินครอบครัวนะครับ ก็จะมีทรัพย์สินบริบูรณ์นะครับมีหลักทรัพย์บริบูรณ์มีความร่ำรวยนะครับมีอสังหาริมทรัพย์มีผู้ใหญ่นะครับคุ้มครองครอบครัวคอยช่วยเหลือ support นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลักษณะนี้ก็จะมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็มีความร่ำรวยนะครับ ต่อไปแบบที่7นะครับเส้นรุ่งเรือง นะครับคนที่มีเส้นรุ่งเรืองเส้นรุ่งเรืองคือเส้นที่ แยกจากเส้นหัวใจนะครับตัดเส้นสมอง ผ่านชีวิตแล้วก็ไปหยุดที่บริเวณเนินครอบครัว คนที่มีเส้นรุ่งเรือง1เส้นก็ดีแล้วนะครับแต่ถ้าใครมีหลายเส้นลักษณะนี้มี2เส้นก็คือความรุ่งเรืองเป็น2เท่าของคนทั่วไปนะครับ กิจการงานที่ทำอยู่จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ธุรกิจจะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับลักษณะนี้เขาเรียก หัวใจรุ่งเรืองสมองรุ่งเรืองชีวิตรุ่งเรืองครอบครัวรุ่งเรืองนะครับใครมีเส้นรุ่งเรืองตัด เส้นขึ้นจากเส้นสังเกตนะครับขึ้นจากเส้นหัวใจผ่านเส้นสมอง ตัดเส้นชีวิตไปหยุดที่เนินครอบครัวอย่างนั้นนะบอกเรื่องความรุ่งเรืองในชีวิตของเรานะครับใครมีก็จะร่ำรวยเหมือนกันนะครับ เราไปดู แบบที่8นะครับ เส้นหลักฐานนะครับก็คือเส้นสีเหลืองสีเขียวเนี่ย เกิดขึ้นจากท่อนปลายของเส้นชีวิตก็คือแยกออกจากเส้นชีวิตลักษณะอย่างเงี้ย หมายถึงหลักฐานเครื่องหมายลักษณะนี้เขาเรียกเครื่องหมายหลักฐานร้านค้ากิจการธุรกิจนะครับมีเส้นวาสนาเส้นสีแดงขึ้นจากเส้นหลักฐานเนี่ย ไปชนเส้น หัวใจพอดีเลยนะครับลักษณะนี้บอกว่าเจ้าของมือเนี่ยจะสร้างกิจการงานร้านค้ากิจการนั้นให้เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับ ที่ตั้งของธุรกิจ ดีส่งผลต่อกิจการร้านค้ามีความเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินบริบูรณ์มี อสังหาริมทรัพย์นะครับหรือเส้นลักษณะนี้บอกว่าเราประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับมี หมู่บ้านจัดสรรโครงการจัดสรรนะครับหรือร่ำรวยด้วยธุรกิจนายหน้าก็ได้นายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหมายถึงการเงินมาจากอสังหาริมทรัพย์หรือร้านค้ากิจการก็ได้นะครับ ต่อไปครับรูปแบบที่9เขาเรียกเส้นลาภเส้นลาภยาวแอบเส้นชีวิตนะครับอาจจะเพียงครึ่งหนึ่งหรือไปตลอดเส้นก็ได้นะครับเป็นเส้นบางๆที่แอบเส้นชีวิตนะครับ บอกว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่ จะมีโชคลาภมีรายได้การเงินหมุนเวียนในชีวิตที่ดีสม่ำเสมอไปตลอดทั้งชีวิตนะครับ ใครมีเส้นลักษณะนี้เป็นคนที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือจะมีเงินเรื่อยๆช่วงใดที่รู้สึก ไม่มีเงินเงินขาดมือนะครับก็จะมีเหตุ ช่วยให้เรื่องการเงินกลับมาดีขึ้นเสมอนะครับ เป็นคนที่มีโชคลาภดีด้วยถูกหวยบ่อยๆนะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกโชคลาภดีนะครับ ทั้งหมด9เส้นนะครับไปทบทวนกันเส้นแรกคือเส้น วาสนาเป็นอารมณ์นะครับ ก็คือ เส้นวาสนาขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับไปตกที่เนินอารมณ์ เส้นที่2ก็คือหัวใจตกช่องหมดเปลืองนะครับเป็นคนที่ขยันหัวใจขยันหาเงินหาทองเก่งนะครับ แล้วก็มีเส้นคนที่มีเส้นวาสนาเส้นอิทธิพลแล้วก็เส้นการค้านะ รวยขั้นมหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็วาสนาเศรษฐีก็คือสร้างตัวนะครับ สร้างเครื่องมือนะครับคนที่สร้าง passive income แล้วก็ บั้นปลายชีวิตเนี่ยก็คือเก็บกินละนะครับลักษณะนี้ วาสนาเนี่ย เส้นสำคัญมาจากเส้นชีวิตก็คือสู้ด้วยลำแข้งลักษณะนี้เหนื่อยครับแต่มีภาระหน้าที่ต้องเลี้ยงดูเป็นเสาหลักครอบครัวแล้วก็มีความร่ำรวยสร้างตนมาเองความร่ำรวยมาได้ด้วยตนเองนะครับ เส้นคุ้มกันนะครับบอกเรื่อง พลังมหาอุดมีบอกเรื่องทรัพย์สินที่บริบูรณ์นะครับทรัพย์สินครอบครัวก็คือมีผู้ใหญ่มีครอบครัวคอยช่วยเหลือดูแลนะครับ เส้นรุ่งเรืองเป็นคนที่มีชีวิตรุ่งเรืองมีจิตการการงานที่รุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ เส้นหลักฐานนะครับเป็นกิจการมีหลักฐานกิจการร้านค้าที่มั่นคงนะครับ เจริญรุ่งเรือง แล้วสุดท้ายก็คือเส้นลาภนะครับคนที่มีเส้นลาภแอบก็ มีการเงินที่ดีอยู่เสมอนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ9เส้นนะครับที่ใครมีจะร่ำรวยได้ด้วยตนเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์นะครับกดแชร์ไปให้เพื่อนฝูงหรือท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็สามารถกดติดตามนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องนะครับหรือติดต่อผมนะครับสามารถติดต่อทาง LINE นะครับสแกน QR Code หรือพิมพ์ @promisty นะครับยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ